โหรีบวัดไปปะเนี่ย เอาไหม ยังไม่เข็ดเอาไหมเอาไหม เรียบร้อยครับอยู่ครับ ชะโดหรือเปล่า ชะโดหรือเปล่าไอชะโดหรือไอช่อน ไอโดหรือเปล่าครับไอโดครับ กบอะไรครับ
เอาจนได้
เอาจนได้ครับ
อีกแล้ว
ตามกัดอยู่3ที ตามกัดอยู่3ทีครับ ไซส์ก็ ถึงโลไหมประมาณโล น้าต้อมจัดฉลองคันใหม่ครับ <laughs> action
กัดกัดกัดจุ๊บจุ๊บ
เรียบร้อย ไหนดูกบสภาพกบ <laughs> ดีไม่ขาดอ๋อไม่ใช่ไซรีดอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ดีไม่ขาด
เข้าปาก
โดนตัวเล็กโดนตัวเล็ก กบยางริมฝั่งครับสุดยอด